สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำจุดเก็บดาบยักษ์กันนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เรามาที่ซากปรักหักพังแคเล็มนะครับ เป็นพรตรงนี้เลยนะครับ ใครจะมาทางริมเกรฟก็ได้นะครับ มาทางด้านหลังบอสทีเบียครับ ตามถนนมาเรื่อยๆ หรือถ้าเกิดใครว่ามาจากเนินมังกรเกรออนะครับ มาจากทางด้านบนนี้ก็วิ่งข้ามสะพานมาเรื่อยๆนะครับ วิ่งผ่านจุดตรงนี้นะครับ จุดพรตรงนี้แล้วก็กระโดดข้ามผาตรงนี้มาได้เลยครับ ส่วนไอเทมที่จำเป็นจะต้องถือมาก็คือตัวนี้เลยนะครับ เป็นคบเพลิงไล่สัตว์นะครับ นี่ครับคบเพลิงไล่อสูรนะครับ ซื้อที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ที่กระท่อมผู้ถือสันโดษนะครับ ซื้อกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับ ถูกๆนะครับ ไม่ไม่กี่รูนเองนะครับ คือถ้าไม่มีมาก็ก็วิ่งมาได้นะครับ วิ่งมาเก็บได้ แต่ว่ามันอันตรายนะครับ มันมีหมาคอยกัดอยู่นะครับ นี่ครับ ไอเทมดาบยักษ์จะอยู่ในหีบนี้เลย โอ้ ตรงนี้มีอีกานะครับ อีกามันไม่กลัวคบเพลิงนะ เพราะงั้นต้องระวังด้วย เก็บแล้วก็ให้เราวิ่งกลับมาที่พรได้เลยนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วนะครับ ดาบยักษ์ ใครที่ยังตามหาอยู่นะครับ ก็มาเก็บไปใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม